สำหรับคนเลี้ยงปลาหางนกยูงคงไม่มีอะไรน่าใจหายไปกว่า การตื่นเช้ามาแล้วพบว่าลูกปลาที่เฝ้ารอคอยมานาน หายไปหมดทั้งตู้ วันนี้เราจะมาไขปริศนาที่น่าปวดใจนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ คำถามนี้เนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับภาพที่น่าสลดใจ และก็เป็นสิ่งที่ทำให้นักเลี้ยงปลามือใหม่หลายคนถึงกับท้อไปเลยทีเดียวครับ สถานการณ์แบบนี้บอกเลยว่าเกิดขึ้นบ่อยจนน่าตกใจ แต่เชื่อไหมครับว่ามันไม่ได้เกิดจากความโหดร้ายของแม่ปลาเลยนะ แต่มันคือสัญชาตญาณดิบเพื่อการเอาตัวรอดที่ฝังลึกอยู่ใน DNA ของมันต่างหาก แล้วปริศนานี้มีคำตอบอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ความแตกต่างแบบพื้นฐานสุดๆ เลยครับ ระหว่างปลากับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งนี่แหละคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราเข้าใจทุกอย่าง ลองนึกภาพตามนะครับ ในขณะที่แม่แมวจะคอยเลียทำความสะอาดแล้วก็ดูแลลูกอย่างดี ปลาหางนกยูงกลับไม่มีสัญชาตญาณความเป็นแม่แบบนั้นเลยแม้แต่น้อย ผู้การกระทำของมันถูกควบคุมโดยรหัสการเอาตัวรอดแบบโบราณล้วนๆ ไม่มีความผูกพันทางอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเลยครับ และเพื่อที่เราจะแก้ปัญหานี้ให้ได้ผลจริง ๆ เราต้องมาถอดรหัสสัญชาตญาณของแม่ปลากันก่อนเลย ซึ่งพฤติกรรมการกินลูกเนี่ยนะครับ มันมีสาเหตุหลักๆ อยู่ 3 ข้อด้วยกัน ปัจจัยทั้ง 3 อย่างนี้พอได้มารวมกันแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับการสร้างพายุที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาในตู้ปลาเลยครับ ซึ่งมันอันตรายอย่างยิ่งสำหรับลูกปลาแรกเกิด เดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้อเลย ข้อแรกเลยก็คือเรื่องความหิวกับพลังงานล้วนๆครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ การให้กำเนิดลูกปลาจำนวนมากเนี่ยมันใช้พลังงานมหาศาล แม่ปลาจะเหนื่อยและหิวโซสุดๆ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เคลื่อนไหวได้แล้วก็มีขนาดพอดีคำจะถูกมองว่าเป็นอาหารเพื่อฟื้นฟูพลังงานโดยอัตโนมัติทันที ถัดมาก็คือความเครียดครับ ถ้าสภาพแวดล้อมในตู้มันดูไม่ปลอดภัย อย่างเช่นน้ำไม่สะอาด หรือมีปลาตัวอื่นคอยมารบกวน สัญชาตญาณจะสั่งให้แม่ปลาทำลายหลักฐานทันที เพื่อไม่ให้ศัตรูตามกลิ่นมาเจอ และน่าเศร้าที่หลักฐานที่ว่านั้นก็คือลูกของมันเอง และสุดท้ายก็คือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่ส่งต่อกันมาครับ ในธรรมชาตินะครับ การกินลูกปลาที่อ่อนแอหรือเชื่องช้า จะช่วยให้แม่ปลามีพลังงานเหลือพอที่จะไปดูแลลูกปลาตัวที่แข็งแรงกว่าต่อไปได้ มันคือกลไกคัดเลือกโดยธรรมชาติที่โหดร้าย แต่ก็มีประสิทธิภาพมากๆเลยครับ เอาละครับ พอเรารู้สาเหตุแล้วก็ถึงเวลาลงมือปฏิบัติกัน ข่าวดีก็คือ เรามีวิธีที่พิสูจน์แล้วว่าสามารถเพิ่มอัตรารอดของลูกปลาให้เกือบจะ100%ได้เลยนะ นี่คือ 5 วิธีหลักๆ ที่ได้ผลดีมากครับ ตั้งแต่การใช้กล่องแยกสำเร็จรูป การสร้างที่ซ่อนตามธรรมชาติ การแยกแม่ปลาออกมาเลย การใช้ของใกล้ตัวมาทำที่หลบภัย DIY ไปจนถึงเทคนิคแบบง่ายๆ อย่างการให้อาหารให้เยอะเข้าไว้ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกบางวิธีที่น่าสนใจกัน วิธีแรกที่นิยมกันมากก็คือการใช้กล่องแยกคลอดครับ หลักการทำงานของมันง่ายมากจริง ๆ คือมันจะมีตะแกรงกั้นอยู่ด้านล่าง พอแม่ปลาคลอดลูก ลูกปลาก็จะตกลงไปในช่องด้านล่างทันทีทำให้ปลอดภัยจากการถูกกิน เป็นการแยกกันอยู่แบบเด็ดขาดเลย อีกวิธีที่เป็นธรรมชาติแล้วก็สวยงามด้วย ก็คือการสร้างป่าในตู้ปลาครับ การใส่พืชน้ำหนาๆ อย่างสาหร่ายหางกระรอกหรือมอส จะเป็นการสร้างที่ซ่อนตามธรรมชาตินับร้อยนับพันแห่ง ให้ลูกปลามีโอกาสหนีรอดไปซ่อนตัวจนกว่าแม่ปลาจะหายหิวนั่นเอง อีกเทคนิคหนึ่งที่ง่ายๆ แต่ได้ผลดีก็คือการเบี่ยงเบนความสนใจด้วยอาหารครับ กุญแจสำคัญของมันก็คือทำให้อาหารที่เราให้ดูน่าอร่อย แล้วก็กินง่ายกว่าลูกปลาที่กำลังว่ายหนี แค่นี้แม่ปลาก็จะหันไปสนใจอาหารที่เราให้แทนลูกปลาแล้วล่ะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างที่ดีเลยครับว่าวิธีแก้ปัญหาไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป ของใช้ในบ้านง่ายๆ อย่างเชือกฟาง หรือแม้แต่ตะกร้าพลาสติกเล็กๆ ก็สามารถกลายเป็นที่หลบภัยชั้นดีให้ลูกปลาได้เหมือนกัน เอาละครับ เมื่อเราช่วยให้ลูกปลารอดชีวิตมาได้แล้ว ภารกิจยังไม่จบนะครับ ช่วง 24 ชั่วโมงแรกหลังคลอดเนี่ย คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดเลย ที่จะตัดสินว่าพวกมันจะเติบโตอย่างแข็งแรงต่อไปได้หรือเปล่า และหนึ่งในความผิดพลาดที่คนเลี้ยงปลามือใหม่ทำบ่อยที่สุดก็คือการรีบให้อาหารครับ จริง ๆ แล้วลูกปลาเกิดมาพร้อมกับถุงเสบียงติดตัว หรือที่เรียกว่าถุงไข่แดง ซึ่งจะให้สารอาหารที่จำเป็นทั้งหมดในช่วง 24 ชั่วโมงแรกเลย การให้อาหารเร็วเกินไปอาจทำให้น้ำเสียและเป็นอันตรายต่อลูกปลาได้ครับ สุดท้ายนี้การที่เราเข้าใจพฤติกรรมทั้งหมดนี้ จะเปลี่ยนมุมมองและความรับผิดชอบของเราในฐานะผู้เลี้ยงไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ มันไม่ใช่การต่อสู้กับแม่ปลาใจร้ายอีกต่อไป แต่เป็นการทำความเข้าใจและทำงานร่วมกับสัญชาตญาณอันทรงพลังของมัน หน้าที่ของเราก็คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เพื่อให้สัญชาตญาณนั้นไม่ถูกกระตุ้นขึ้นมาทำร้ายลูกของมันเอง เมื่อนำวิธีเหล่านี้ไปใช้ ตู้ปลาที่เคยเงียบเหงาก็จะกลับมาเต็มไปด้วยชีวิตชีวาของสมาชิกรุ่นใหม่ คำถามก็คือ แล้วตู้ปลาของเราล่ะ พร้อมสำหรับประชากรที่จะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแล้วหรือยัง และนี่คือทั้งหมดสำหรับครั้งนี้ครับ